สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ทุกคนป้าดอกไม้ก็ห่างหายไปหลายวันนะคะ วันนี้ป้าดอกไม้จะไปช่วย เพื่อนๆนะคะ พี่ๆที่รู้จักค่ะ ไปช่วยเขาตัดองุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ป้าดอกไม้เลือกที่จะเดินไปเองนะคะ เพื่อเป็นการออกกำลังกายไปด้วยค่ะทุกคนป้าดอกไม้จะไม่ถ่ายคลิปตอนที่ช่วยเขาตัดองุ่นนะคะ เพราะว่าก็มีผู้คนหลากหลาย เขาก็จะไม่ค่อยชอบเขาชอบความเป็นส่วนตัวป้าดอกไม้ก็จะให้ดูภาพรวมๆแล้วก็จะเน้นให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมวิวนะคะ บรรยากาศยามเช้าที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ที่เมืองเอก จังหวัดโวนะคะทุกคนก็เช่นเดิมค่ะ ล้อมรอบไปด้วยไร่องุ่นซึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็อาทิตย์นี้ผู้คนต่างก็รีบตัดองุ่นค่ะ เข้าโรงงานผลิตไวน์ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมบรรยากาศเช้าๆนะคะ สว่างแล้วค่ะ เจ็ดโมงเช้ากว่าๆค่ะ เอฟ ซี จริงๆแล้วที่บ้านพวกพี่เขามีรถรับส่งนะคะ รับส่งผู้คนที่ไปช่วยตัดองุ่น แต่ว่าป้าดอกไม้เลือกที่จะเดินไปเองค่ะ เพื่อเป็นการ ยืดแข้งยืดขาออกกำลังกายไปด้วยค่ะทุกคน ก็ไม่ไกลนะคะ ป้าดอกไม้คิดว่าไม่ถึงกิโลเมตรค่ะ ทุกคนก็เดินไป ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนั่นแหละค่ะ ทุกคนเช้าๆด้วยเนาะผู้คนก็ออกไปทำงานค่ะ รถราวิ่งตามถนนนะคะ ทุกคน <laughs> จะเริ่มมีสีสันแล้วนะคะ เอฟ ซี อีกสักหน่อยก็ สีสันสวยงามเต็มไปหมดแล้วค่ะ เอฟ ซี บรรยากาศเช้าๆนะคะ ส่วนอากาศก็เย็นๆหน่อยค่ะ ไม่ถือว่าหนาวมากค่ะ มาค่ะ เอฟ ซี ใครจะมาเดินเป็นเพื่อนป้าดอกไม้ค่ะ ส่วนด้านข้างนั้นก็จะเป็น โรงผลิตไวน์ ที่ใหญ่มากแล้วก็ขึ้นชื่อมากเรื่องไวน์นะคะ
ของที่นี่ค่ะทุกคน
อยู่ยามเช้าค่ะทุกคน ป้าดอกไม้จะเดินไปทางโน้นนะคะ ที่ว่าจะไปช่วยงานพวกพี่ๆเขาค่ะวันนี้ค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ เอฟ ซี นานแล้วนะคะ ป้าดอกไม้ก็ไม่ค่อยได้ลุกมาเดินตั้งแต่เช้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็รู้สึกสดชื่นดีค่ะทุกคน จริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะเย็นๆ แต่ก็รู้รู้สึกว่ามันโอเคค่ะ มันกระปรี้ กระเปร่าดีค่ะ เอฟ ซี ไร่องุ่นแถวนี้ บางส่วนเขาก็ตัด เข้าสู่โรงงานแล้วนะคะ ที่เห็นเป็นหลังคาสีขาวนั้นเขาก็จะทดลอง การปลูกองุ่นแบบนี้ค่ะในร่ม หรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะทุกคน ก็มีหลากหลายไอเดียนะคะ อุ้ยดูสิ นู่นไกลๆเดี๋ยวป้าดอกไม้ซูมให้ดูค่ะ เห็นแสงแดดแวบๆอยู่บนเทือกเขาแอลป์ฝั่งโน้นค่ะ เอฟ ซี โอ้ เช้าๆมาก็เริ่มที่จะ วุ่นวายนิดๆนะคะ ผู้คนก็ตื่นแต่เช้าขับรถออกไปทำงานเหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ เอฟ ซี ส่วน ทางฝั่งโน้นเห็นไหมคะ หิมะก็เริ่มทยอยลงมาบนเทือกเขาแอลป์แล้วบางส่วนนะคะ เอฟ ซี อู้ บรรยากาศยามเช้าที่เมืองอีวอนนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านป้าดอกไม้เองค่ะทุกคน นี่ก็จะมีการทดลองในการปลูกองุ่นในวิธีต่างๆนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ เข้ามาลองทำดูค่ะ โอ้โห เอฟ ซี งามแท้ๆค่ะ วิวตอนเช้าทุกคนดูสิคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลย <laughs> เดินต่อไปค่ะ เกือบจะถึงบ้านเจ้าของไร่องุ่นแล้วนะคะทุกคน เดินแบบนี้ถึงแม้อากาศจะเย็นๆมันเหงื่อแตกแล้วนะ เอฟ ซี เตรียมพร้อมมาเยอะค่ะ สามสี่ชั้นข้างในค่ะ แต่ว่ามือก็จะเย็นๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน วันนี้ป้าดอกไม้ก็จะทำคลิปสั้นๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะ เพื่อ ที่ว่า เอฟ ซี จะไม่ลืมป้าดอกไม้ เพราะว่าห่างหายไปหลายวันนะคะ ตรงโน้นค่ะบ้านพี่ๆเจ้าของไร่องุ่นที่ป้าดอกไม้จะไปช่วยงานเขานะคะทุกคน บรรยากาศที่นี่ก็มีหลากหลายอารมณ์ค่ะ เอฟ ซี เทือกเขาแอลฝั่งโน้นก็จะเห็นแสงแดดสีทองๆออกมาแล้วนะคะ อยู่ข้างๆเป็นไงไหนดูซิโอ้ เห็นไหมคะ ฝั่งโน้นก็อึมครึมเมฆหมอกหนาเหมือนกันค่ะทุกคนแล้วก็จะมองเห็นว่ามีหิมะลงมาบ้างแล้วนะคะ บนเทือกเขาแอลไปกันต่อเลยค่ะทุกคนโอ้ทำไมมันงามจริงๆ เอฟ ซี ไม่อยากเห็นคนเดียวค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยค่ะ สิ่งสวยๆงามๆเนาะ โอ้โห จริงๆเลยเนี่ย เดี๋ยวอย่างนี้ป้าดอกไม้จะพยายามตื่นตอนเช้านะคะ ทุกคนพาทุกคนชมวิวในยามเช้าบ้างค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะถ้าเป็นไปได้ป้าดอกไม้ก็จะทำค่ะ ส่วนไร่องุ่นโอ้ ที่นี่เขาก็จะทำเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะคะ ทุกคน เป็นไร่องุ่นที่ ใหญ่โตโอ่อ่ามากๆเลยค่ะ เมืองอีวอนแล้วก็ขึ้นชื่อด้วยนะคะไวน์อร่อยมากค่ะ ท่านใดมีโอกาสมาเที่ยวก็อย่าลืมมาชิม นี่ถึงแล้วค่ะ ทางเข้าบ้านเจ้าของไร่องุ่นนะคะ ทุกคน เดินไปอีกนิดนึงค่ะ ทางโน้นค่ะบ้านพี่ๆนะคะ เดี๋ยวป้าดอกไม้ให้ชมวิวก่อนที่จะเข้าบ้านนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ว่าป้าดอกไม้หายไปไหนหลายวันแล้วนะ แล้วก็กลัว เอฟ ซี ทุกท่านจะลืมป้าดอกไม้ค่ะ โอ้โห เอฟ ซี บรรยากาศมุมนี้ด้านล่างก็จะเป็นไร่องุ่นนะคะ ข้างบนแสงแดดสีทองบนเทือกเขาแอลป์สวยงามมากๆค่ะ มาถึงบ้านเจ้าของไร่องุ่นแล้วค่ะให้พี่ๆทำงานนะคะ ให้ดูวิวข้างหลังค่ะ สายแล้วค่ะ เอฟ ซี ก็ไม่สามารถถ่ายคลิปตอนทำงานได้นะคะ ทุกคนที่นี่ก็จะเป็นเมืองอีวอนซึ่งก็อยู่ใกล้ๆบ้านป้าดอกไม้เองค่ะ สวยงามค่ะ แดดออกมาแล้วค่ะ ค่ะทุกคนได้เวลาพักเที่ยงแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเรากำลังรอมื้อเที่ยงนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ขอลาทุกท่านไปก่อนอย่าลืมติดตามป้าดอกไม้ในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเดิมค่ะ เอฟ ซี บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ